สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทุกท่าน วันนี้หัวใจของคนเป็นครู และหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ทั่วทั้งแผ่นดินกำลังแตกสลายครับ เรามักจะได้ยินคำเปรียบเปรยเสมอว่า ครูคือเรือจ้าง หรือครูคือพ่อแม่คนที่สอง แต่จะมีสักกี่ครั้งครับ ที่เราจะได้เห็นคำเปรียบเปรยนี้ถูกพิสูจน์ด้วยชีวิตและลมหายใจ เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ณ โรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ได้เกิดโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ในความมืดมิดนั้นกลับมีแสงสว่างแห่งความกล้าหาญที่สว่างวาบขึ้นมา แสงสว่างจากหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ชื่อว่า นางสาวศศิพัชร์ สินสโมสร ผู้อำนวยการโรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์ ย้อนกลับไปในวันเกิดเหตุ ชายหนุ่มอายุเพียง 18 ปี ผมขอเรียกว่าอาชญากรในคราบเยาวชนก็แล้วกันครับ คนร้ายรายนี้ได้กระทำการอุกอาจบุกเข้าไปในโรงเรียน สถานที่ที่ควรจะเป็นพื้นที่สีขาว พื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับลูกหลานของเรา มันไม่ได้มามือเปล่าครับ มันมาพร้อมกับอาวุธปืน ปืนที่มันไปชิงมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ลองคิดภาพตามนะครับ เด็กนักเรียนตาดำๆกำลังเรียนหนังสือ จู่ๆมัจจุราชก็มายืนอยู่ตรงหน้า จับนักเรียนเป็นตัวประกัน ความหวาดกลัว ความโกลาหล เสียงร้องไห้ระงมไปทั่วในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น คนส่วนใหญ่อาจจะเลือกหนี คนส่วนใหญ่อาจจะเลือกซ่อนตัว แต่ไม่ใช่กับท่านผู้อำนวยการศศิพัชร์ครับ ท่านผู้อำนวยการศศิพัชร์หรือแม่พิมพ์ของชาติท่านนี้ เดินฝ่าความกลัวเข้าไปหาคนร้าย ท่านไม่ได้เดินเข้าไปเพื่อท้าทาย แต่ท่านเดินเข้าไปเพื่อปกป้อง ท่านเสนอตัวขอเป็นตัวประกันแทนเด็กๆ ปล่อยลูกศิษย์ฉันไป แล้วมาเอาฉันไปแทน นี่คือสิ่งที่การกระทำของท่านตะโกนบอกโลก ท่านยอมเอาตัวเองเข้าแลก ยอมเอาเลือดเนื้อของตัวเอง รับลูกกระสุนแทนเด็กๆ จนท่านได้รับบาดเจ็บสาหัส นี่คือหัวใจที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินครับ หัวใจของความเป็นครูที่สละได้แม้กระทั่งชีวิตของตัวเอง หลังเกิดเหตุเราทุกคนต่างภาวนา ข่าวในช่วงแรกบอกว่าท่านปลอดภัยแล้ว เรามีความหวังปาฏิหาริย์น่าจะมีจริงสำหรับคนดี แต่แล้วความเป็นจริงก็โหดร้ายเหลือเกินครับ เมื่อเข็มนาฬิกาเดินไปถึงเวลา 3 นาฬิกาหรือตี 3 ของวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ข่าวร้ายก็มาถึง เพจมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึงหาดใหญ่ และคนใกล้ชิดได้ยืนยันว่า ท่านผู้อำนวยการศศิพัชร์ สินสโมสร ได้จากพวกเราไปแล้วอย่างสงบ ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง แต่วีรกรรมคือเรื่องจริงครับ ท่านผู้ชมครับ เรามาคุยกันเรื่องคนร้ายกันบ้าง เด็กอายุ 18 ปี ย้ำนะครับว่าอายุ 18 ปี ตามกฎหมายอาจจะมองว่าเป็นเยาวชนที่เพิ่งพ้นวัยหรือยังไงก็ตามแต่ แต่พฤติกรรมที่ควงปืนบุกโรงเรียน ยิงครู ยิงนักเรียนแบบนี้ เรายังสมควรเรียกเขาว่าเด็กอยู่อีกหรือครับ สิ่งที่น่าเจ็บใจที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ อาวุธปืนกระบอกนั้นเป็นปืนที่ชิงมาจากตำรวจ นี่มันสะท้อนความล้มเหลวของระบบความปลอดภัยขนาดไหนครับ เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ถูกแย่งชิงอาวุธ แล้วอาวุธนั้นก็นำมาฆ่าชีวิตครูผู้เสียสละสังคมกำลังตั้งคำถามครับ และเป็นคำถามที่ดังมาก ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน คนร้ายอายุ 18 ปีจะได้รับโทษแบบไหน จะมีการลดโทษเพราะเป็นเยาวชน หรือเพราะสารภาพบาปหรือไม่ ชีวิตของท่านผู้อำนวยการหนึ่งชีวิต ชีวิตของนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บ และแผลในใจของเด็กๆทั้งโรงเรียน ที่ต้องตกอยู่ในภาวะ PTSD หวาดผวาไปตลอดชีวิต บทลงโทษแบบไหนถึงจะสาสมครับ มีคอมเมนต์หนึ่งในโลกออนไลน์กล่าวไว้อย่างน่าสนใจครับว่า ประเทศเรากำลังต่อสู้กับกฎหมายอะไรอยู่ ทุกเคสที่มีผู้สูญเสีย คนร้ายกลับไม่ได้รับโทษอย่างสาสม และไม่เป็นธรรมกับผู้เสียชีวิต นี่คือเสียงสะท้อนจากประชาชนครับ กฎหมายมีไว้คุ้มครองคนดี หรือมีไว้คุ้มครองสิทธิของอาชญากรกันแน่ แล้วถ้าเรามองไปที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองบ้างล่ะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งจากคุณมายาวินกวินบอกว่า ขอให้นักการเมืองหันมาดูครูท่านนี้เป็นแบบอย่าง อย่างน้อยสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้ชาติบ้านเมืองบ้าง เจ็บจี๊ดไหมครับ ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย ในขณะที่ครูคนหนึ่ง เงินเดือนข้าราชการ ไม่มีรถนำขบวน ไม่มีบอดี้การ์ดล้อมหน้าล้อมหลัง แต่กล้าเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อประชาชนตัวเล็กๆ ตัดภาพมาที่ผู้มีอำนาจบางคน มีทุกอย่างพร้อมสรรพ แต่ทำอะไรเพื่อประชาชนบ้างหรือยัง ดูท่านผู้อำนวยการศศิพัชร์ไว้เป็นแบบอย่างนะครับ นี่คือผู้กล้าตัวจริง ไม่ใช่เก่งแต่หน้าไมค์หรือเก่งแต่ในสภา กลับมาที่ความสูญเสียครั้งนี้ครับ ท่านผู้อำนวยการศศิพัชร์ สินสโมสร ท่านไม่เพียงแต่เป็นผู้บริหาร แต่ท่านเป็นที่รักของทุกคน ข้อมูลจากรองผู้อำนวยการโรงเรียนรัตภูมิวิทยา คุณดาราวันชัยสุวรรณยืนยันว่าท่านเป็นคนเก่ง ใจดีที่สุด พูดเพราะที่สุด และเป็นทุกอย่างให้น้องๆเสมอ การจากไปของท่าน ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล จะดำเนินการขอพระราชทานเพลิงศพให้แก่ท่านต่อไป ซึ่งถือเป็นเกียรติยศสูงสุด ส่งท้ายแด่ข้าราชการผู้ภักดีต่อแผ่นดินและวิชาชีพ ท่านผู้ชมครับ แม้ร่างกายของท่านผู้อำนวยการศศิพัชร์จะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่จิตวิญญาณของท่านจะยังคงสถิตอยู่ที่โรงเรียนพระตงประธานคีรีวัฒน์และจะสถิตอยู่ในความทรงจำของคนไทยตลอดไป ท่านได้สอนบทเรียนสุดท้ายที่ไม่มีในตำราเล่มไหน บทเรียนที่ชื่อว่า ความเสียสละ ขอสดุดีแด่ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของครูผู้กล้า ขอให้ท่านหลับให้สบาย หมดห่วงได้แล้วนะครับ ท่านได้ทำหน้าที่แม่พิมพ์ของชาติได้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว และสำหรับพวกเราที่ยังอยู่ เหตุการณ์นี้ต้องไม่สูญเปล่า เราต้องช่วยกันเรียกร้องความปลอดภัยในสถานศึกษา เราต้องช่วยกันจับตาดูบทลงโทษของผู้กระทำผิด อย่าให้ไฟแห่งความดีของท่านมอดลงไปพร้อมกับข่าวที่จางหาย ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวศิลป์สโมสร และคณะครูนักเรียนทุกคนครับ